ร้องทุกข์หนึ่งครั้งดีกว่าบ่นพันครั้ง เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยลุกขึ้นมาปฏิบัติการ ถ้าบ่นกันอยู่เฉยๆนะคุณก็ไม่ได้อะไร ยังเจ็บตัวเหมือนเดิม ยังเจ็บใจเหมือนเดิม จริงๆ กฎหมายก็คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคมาตั้งแต่ปี 2522 นะเรามีสิทธิ์อยู่ 5 ประการ อันแรกเลยเนี่ยก็คือเวลาเราจะซื้อของจะใช้บริการเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะได้ข้อมูล เรียกว่าคำโฆษณาของเขาคำพรรณนาของสินค้า อย่างเช่นสมมุติเราซื้ออาหารเนี่ยมันก็ต้องมีฉลาก เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องพื้นฐานเป็นสิทธิแรกว่าเราควรจะได้รับคำพรรณนาที่ครบถ้วน นะในการตัดสินใจ อันที่สองเนี่ยก็คือเรามีสิทธิ์ที่ได้รับความปลอดภัย ต้องบอกว่าอันนี้ยังเป็นปัญหาสำคัญของผู้บริโภคมาก เราเดินข้ามถนนเราก็ยังไม่ปลอดภัย เราขี่จักรยานเราก็ยังถูกรถชน หรือเราอยากจะสวย เราอยากจะผอม อยากจะขาว เราไปทานอาหารเสริมเนี่ยเราก็ไม่ควรจะตาย ซึ่งความปลอดภัยตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานของผู้บริโภคที่ประเทศไทยยังต้องทำงานอีกมาก อันที่3เนี่ยก็คือเราเนี่ยมีสิทธิ์จะเลือก เรามีร้านค้าเยอะแยะเลย เราเดินไปซื้อโชห่วยก็ได้ ร้านสะดวกซื้อก็ได้เนี่ยเราก็มีทางเลือก เราต้องกำกับไม่ให้ประชาชนเนี่ยมีทางเลือกน้อยลง เพราะการแข่งขันกันเนี่ยเป็นประโยชน์กับผู้บริโภค เราจะได้เลือกมากขึ้น ข้อที่4ก็คือว่าต้องได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา เวลาเราไปซื้อของใช้บริการ หรือสมมุติเราซื้อรถยนต์ เราไปทำสัญญา บางทีเรามัวแต่ดูว่าเราต้องไปดูหมอก่อนว่าสีอะไรจะถูกกับเรา แต่พอมาเซ็นสัญญาเนี่ยเขาบอกอาชี้เราเซ็นตรงนี้ นะเราก็ไม่ได้อ่านละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นธรรมในการทำสัญญามันก็ไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ได้อ่าน สภาก็เลยมีข้อเสนอไงว่าเวลาเซ็นสัญญาเนี่ยอย่างน้อยมันมี5ข้อที่สำคัญของสัญญา สรุปสาระสำคัญของสัญญาหนึ่งหน้า ซึ่งอันเนี้ยเรากำลังผลักดันอยู่เลยว่าแทนที่สัญญาตัวเล็กๆมองไม่เห็น 5-6 หน้าไม่มีใครอ่านหรอก แต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะสรุปสาระสำคัญของสัญญาเราถึงจะได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยมีสิทธิ์ที่ได้รับการเยียวยาความเสียหาย แต่ว่าการเยียวยาความเสียหายจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่ร้องเรียน ร้องทุกข์หนึ่งครั้งดีกว่าบ่นพันครั้ง เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยลุกขึ้นมาปฏิบัติการ ถ้าบ่นกันอยู่เฉยๆนะคุณก็ไม่ได้อะไร ยังเจ็บตัวเหมือนเดิม ยังเจ็บใจเหมือนเดิมอย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างเรื่องวัคซีนโควิดก็ได้ที่เราจองกัน พอจองเสร็จแล้วเนี่ยวัคซีนก็ไม่มา พอมาเราก็ใช้บริการฟรีของรัฐไปแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเราอยากจะใช้ของโรงพยาบาลที่เราจองไปเนี่ยเราต้องฉีดภายในเดือนนี้นะเอ้ยนี่เป็นสัญญาฝ่ายเดียว แล้วก็มาบังคับเราแต่เราเพิ่งฉีดไปเพราะฉะนั้นเราต้องฉีดหลังจากนั้นอีก60วันความเป็นธรรมถ้าเราบ่นอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราไม่ได้เงินคืนหรอกมันก็ต้องมาจัดการเอาใบเสร็จไปโทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลหรือคุยกับโรงพยาบาลเราถึงจะได้เงินคืนเพราะฉะนั้นการเยียวยาความเสียหายมันก็ต้องลงมือปฏิบัติการเราถึงจะได้รับการคุ้มครองตามสิทธิของผู้บริโภค5ประการนี้ซึ่งเรามีมาตั้งแต่ปี 2522 ตอนนี้ก็ 42 ปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคที่ควรจะรู้ไว้เพื่อที่จะเอาตัวรอดในชีวิต บริโภคนิยมในปัจจุบัน จริงๆพี่ก็เป็นคนชอบใช้สิทธิ์แล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมเรียกว่ากิจกรรมนักศึกษาเนาะแล้วก็ในสมัยเราเนี่ยก็การทำงานทางสังคมมันเหมือนกับเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตมันก็เป็นความสุขแล้วก็รู้สึกว่าโลกเรามันไม่ควรเอาเปรียบกันเรามักจะพูดตลอดว่าเราอยากเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารอยากเป็นครัวของโลกเราก็ควรจะตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วใครจะล้างจานวะ ถ้าเราเป็นครัวของโลก <laughs> ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ทุกคนควรจะช่วยกันทำจริงๆพี่ก็เป็นมนุษย์ปกติแหละก็ไม่ได้ดีเดย์เสียสละอะไรเราก็เป็นคนทั่วไปแต่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องช่วยกัน